สำหรับผมเองพอรู้ข่าวว่า Change นะฮะจะทำซีรีส์ Pit Babe
ค่ะ
คำถามแรกเกิดขึ้นในหัวเลยพี่ชอตได้ลิขสิทธิ์มาได้อย่างไรเขาแย่งกันทั่วประเทศเลย
ค่ะ อ้าวถ้าเกิดอยากจะรู้แบบนี้ไปฟังจากปากเขาเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ และคุณวรฤทธิ์ไวยจิรนัยรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทเชสสองห้าหกหนึ่งจำกัดขอเชิญค่ะ
โอ้โห เชิญครับพี่ โอ้
โอ้
เชิญเลยครับพี่ชอตครับเชิญเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางด้วยไปอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ
นี่วันนี้ วันนี้เมื่อยหน้ามากค่ะพี่ชอตพี่เอสคือมีแต่คำว่าโห โห
สวัสดีครับ
ตลอดเลย
คำถามแรกพี่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้เรื่องนี้มากพี่ครับพี่ไปได้ลิขสิทธิ์เรื่องนี้มายังไงฮะเขาเขาแบบจะฆ่ากันตายทั้งประเทศเลยครับพี่
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่า Pit Babe เป็นเป็นนิยายออนไลน์ที่มียอดคนอ่านสูงมาก
ค่ะ
เจ็ดร้อย ล้านวิวนี่ถือว่าสูงมาก แล้วก็
อ่า
ก็มีหลาย ๆ คนที่คงอยากจะเอา Pit Babe มาทำเป็นซีรีส์
ครับ
ค่ะ
พี่ต้องมูไหมฮะก่อนจะได้มา
ไม่คือพี่นะไม่รู้เรื่องอะไรกับใครเขาเลย วันหนึ่งก็มีน้องคนหนึ่งค่ะ มาบอกว่าพี่ชอตอ่านเรื่องนี้สิ
ค่ะ
อ่า
สนุกมากจริง ๆ คือพี่พี่ไม่ได้เป็นแบบสายวายมากอะนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหมันสนุกจริง ๆอะ สนุกมากแบบสนุกมากแล้วก็รู้สึกทันทีเลยว่า
อืม
อยากทำเรื่องนี้ค่ะ ก็เลยก็เลยคุยกับทางนักเขียนไป แล้วเขาก็
อืม
ก็คงเป็นผลบุญอันเคยทำมามั้งนะคะ ที่เคยทำละครมาเยอะแล้ว
ฮะ
น้องๆเขาก็เลยอยากทำงานด้วย
ค่ะ
ก็เลยทำให้ได้เรื่องนี้มาค่ะ
ฮะ
มาเป็นซีรีส์
นั่นหมายความว่าเรากำลังจะได้ดูโปรเจกต์ซีรีส์วายเรื่องแรกของ Change เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็น Change Original ด้วย
ฮะ
คือคำว่า
อ่า
Change Original คือเป็นเป็นคอนเทนต์ของ Change โดยตรงจริง
ฮะ
ๆ
ลง
เป็นไงครับพี่เอครับ
ลงทุนเองสร้างเองเข้าได้นะครับ
อ่า สิ่งอีกคำถามหนึ่งที่คนอยากรู้มากพอรู้ว่าทำเรื่องนี้ฮะเขาอยากรู้ว่าใครจะรับบทเป็นใครบอกได้เลยไหมพี่เอาตรงนี้เลยไหมฮะ
ใช่พอหลังจากที่แบบเราเออซีรีส์เรื่อง Pit Babe มันเออไม่ใช่หนังสือออนไลน์เรื่อง Pit Babe มันดังมากๆทุกคนก็อยากจะรู้ว่าใครคือเบฟใครคือชาลี
ค่ะ
อ่า
ใครคือตัวนู้นตัวนี้ ใครคืออลัน ใครคือเจฟนะคะ ซึ่งณตอนนี้ เรายังไม่รู้เลย
เอา
เอ้า
จริงๆค่ะ
เอา
เอ่อถ้าใครอยากทราบนะคะ เรามีรายการออนไลน์ชื่อ Boy Journey ซึ่งเป็นเรื่องราวของพวกเขาทั้ง
โอ้
สิบสอง คน Boy Journey จะเดินทางมาถึง อี พี สุดท้าย
อี พี ที่ สิบหก
ครับ
ค่ะ
วันพฤหัสนี้ครับ
และจะบอกว่า
และจะเป็นการประกาศ character ของนักแสดงนำทั้ง สิบสอง คนว่าใครจะได้รับบทเป็นอะไรใน Pit Babe The Series ครับ
โอ้ยตื่นเต้น
เอาต้องรอดูกันให้ดี ไหนๆเราไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครแต่อยากให้น้องๆแนะนำตัวสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะเอาแนะนำตัวเรียงมาเลยฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ป๊อปครับ บูครับ
ลีครับ พอเทนครับ
อ่า โอ้ยคิดนำเลย
ครับ
ดี
กาฟิลครับ
อ่า
นะครับ พาเวลครับ ปิงครับ สายลับครับ เบนเลิร์ครับ ไมเคิลครับ
เรียกได้ว่าต้องมีแฟนคลับกันทุกคนแน่นอนแต่ใครจะได้รับบทไหนใน
โอ้โห ใช่ใช่
Pit Babe ติดตามกันได้นะฮะวันที่ยี่สิบสอง
พฤหัสนี้
มิถุนายนนี้
ใช่ครับพฤหัสนี้แล้วครับ
พฤหัสนี้ได้รู้กันแน่นอนนะฮะ
หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ปล่อยทางออนไลน์ Change สองห้าหกหนึ่งครับ
ห้ามพลาดเลยนะฮะ ตอนนี้ขอบคุณน้องๆ Pit Babe มากนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณน้องๆมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ เอากลับ
แต่ว่า